เรื่องย่อละคร รักแท้แม่ไม่ปลื้ม ในยุคที่ทุกคนมีความเป็นตัวตนสูง คิดถึงแต่ตัวเองมากกว่าคิดถึงคำว่าเรา เลยทำให้ความอดทนซึ่งกันและกันน้อยลง และเกิดการหย่าร้างขึ้นทุกวัน แต่พัดไม่คิดแบบนั้น เขาคิดว่าคำว่าเราสำคัญมาก เขาตั้งใจจะรักป่าน ภรรยาของเขาไปจนกว่าจะตายจากกัน จะต้องถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร แต่ชีวิตคู่มันไม่ได้สวยงามขนาดนั้น มันเต็มไปด้วยปัญหา โดยเฉพาะปัญหาจากแม่ผัว พัดและป่านคบกันมาห้าปี ก่อนที่จะแต่งงานกัน แล้วย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของแม่นิด หลังย้ายเข้ามาอยู่ได้หนึ่งเดือน สำหรับป่านเหมือนหนึ่งปี เพราะตลอดเวลาที่ย้ายเข้ามา ไม่มีวันไหนเลย ที่แม่จะทำดีกับป่าน คอยหาเรื่องทะเลาะกับป่านตลอด แต่ป่านก็ใช่ย่อย ตอบกลับแม่แบบทันควัน ไม่ได้มีความเกรงกลัว และคนที่เหนื่อยสุดก็คือพัด ที่ต้องคอยห้ามทับทั้งแม่และเมีย สาเหตุที่แม่ไม่ชอบขี้หน้าป่าน เพราะไม่ถูกชะตาตั้งแต่เจอหน้าครั้งแรก เมื่อห้าปีที่แล้ว วันเกิดแม่ พัดพาป่านมาแนะนำให้แม่รู้จัก ป่านตั้งใจจะตัดเค้กให้แม่ แต่ดันสะดุดล้มเค้กโปะหน้าแม่ และวันที่พัดพาป่านมากินข้าวฝีมือแม่ ป่านก็พูดตรงๆว่าเผ็ดไป แทนที่จะชมๆไปก่อนว่าอร่อย แต่ที่แม่ยอมให้ป่านแต่งงานกับพัด เพราะว่าป่านท้อง นี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้แม่ไม่ชอบป่านเอาซะเลย แต่ความจริงแล้ว เรื่องท้องนั้นเป็นเรื่องโกหก ที่พัดวางแผนเพื่อให้ได้แต่งงานเท่านั้น ฝั่งป่านเองก็ทนไม่ไหวที่ต้องมารบรากับแม่ผัวไม่เว้นวัน เลยตัดสินใจชวนพัดย้ายออกไปอยู่ข้างนอกตามลำพัง เพราะกลัวว่าถ้าอยู่ต่อไปอาจจะทะเลาะกันจนต้องเลิกกันไป แต่พัดขอโอกาสหนึ่งปี จะทำให้แม่กับป่านรักกันให้ได้ ส่วนฝั่งแม่ก็ตั้งใจว่าภายในปีนี้จะทำให้พัดกับป่านเลิกกันให้ได้ พัดพยายามทำทุกวิถีทางให้แม่กับป่านรักกัน แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ เพราะทั้งแม่และป่านต่างแรงทั้งคู่ จนกระทั่งแม่เริ่มระแคะระคายเรื่องท้อง ทำให้พัดกับป่านต้องเร่งมือให้ท้องจริงๆ แต่เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง เมื่อพัดไปตรวจแล้วพบว่าตนเองสเปิร์มไม่แข็งแรง ฝั่งแม่ก็พยายามหาทางให้พัดเห็นว่าป่านไม่ได้ดีอย่างที่คิด และแล้วแม่ก็ได้เจอกับมิ้น แฟนเก่าของพัดอีกครั้ง แม่รักมิ้นมาก เพราะมิ้นน่ารัก เข้ากับผู้ใหญ่ได้ดี แม่รู้ว่ามิ้นเปิดร้านเค้กเลยแกล้งชวนมิ้นมาสอนทำเค้กที่บ้าน หวังจะให้พัดกับป่านทะเลาะกัน และก็ได้ผล พัดกับป่านทะเลาะกันยกใหญ่ พัดบอกป่านว่าไม่เป็นความจริง แล้วให้ป่านแกล้งแพ้ท้องเหม็นขี้หน้ามิ้น จะได้เป็นข้ออ้างไม่ให้มิ้นมาที่บ้านอีก ป่านกับพัดก็ทำไม่สำเร็จ เพราะมิ้นดันไปรู้เรื่องที่ป่านแกล้งท้อง มิ้นไปบอกแม่ แม่โมโหมากเลยยื่นคำขาดให้พัด เลือกระหว่างแม่กับป่าน พัดเลือกไม่ได้ เพราะอย่างที่เคยบอกไปว่าพัดรักแม่ ไม่อยากให้แม่อยู่คนเดียว พัดก็ไม่อยากเป็นเหมือนพ่อที่ทิ้งคนที่รักไป พัดจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ครอบครัวสมบูรณ์ สงครามระหว่างแม่ผัวและลูกสะใภ้คู่นี้จะลงเอยอย่างไร พัดจะสามารถทำให้แม่นิดและป่านปรองดองกันได้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวความสนุกทั้งหมดนี้ได้ใน รักแท้แม่ไม่ปลื้ม ออกอากาศทุกวันพุธทางช่องวัน สามสิบเอ็ด